วันนี้ผมพาไปดูเสื้อหนึ่งตัวนะครับ ผมลงขายไว้ที่เพจนี้ครับ offcollector sale โซออกไปแล้วนะครับ วันนี้เป็นตัวอะไรหาดูยากขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันครับ ไปเลย
ไปไปกันเลยครับตัวนี้กับคิสแขนทหารนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะอยู่ในคอลเลกชันของเสื้อแขนทหารนะครับที่มีช่วงนิยมนะครับช่วงประมาณ สิบ ปีกว่านะครับสิบ ปีที่แล้วเนี่ยนิยมมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอออนแขนทหารวงแขนทหารต่างๆ มากมายเลยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอเสื้อแขนทหารอยู่ที่ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ไปจนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก เนี่ยช่วงช่วงนี้อาจจะเยอะมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าสมัยแต่ก่อนเนี่ยราคาเสื้อพวกแขนทหารเหล่านี้เนี่ยนะครับราคาหลักหลายๆหมื่นเลยนะครับ อย่างตัวเนี้ยนะครับผมก็ขายออกไปเกือบ สองหมื่น บาทเลยนะครับ แต่ถ้าถอยย้อนเวลากลับไปเนี่ยตัวเนี้ยน่าจะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามหมื่น บาทเลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นขาลงของพวกเขาแล้วนะครับ ใครที่ชอบเสื้อยืดแขนทหารแบบนี้นะฮะลองคอมเมนต์บอกกันว่าเพื่อนๆเคยมีเคยใส่เคยเจอกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย